คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ หลังจากวันที่8เดือน8นะวันวาราลักษมีวันบูชาพระแม่ลักษมีต้องบอกเลยชีวีของคุณเนี่ยเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองอย่างแน่นอน รุ่งเรืองรอบด้านนะจ๊ะ นั่นหมายความว่า ในเรื่องของการเงินการทองของคุณดูเหมือนกับว่าจะมีเพิ่มพูน เงินทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมาคุณจะมีโอกาสที่จะมีการเงินที่เพิ่มพูนมากมายกว่าเดิมนะจ๊ะ และในเรื่องของความสวยความหล่อความงามของคุณต้องบอกเลยคุณจะดูดีขึ้นคุณจะสวยขึ้นคุณจะหล่อขึ้นคุณจะดูดีขึ้นคุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นกว่าเดิมนะจ๊ะ และหากเป็นในเรื่องของนะ ความรักต้องบอกเลยความรักมีการพัฒนานะจ๊ะ มีความคืบหน้านะจ๊ะ โสดอยู่นะแอบชอบใครอยู่อาจจะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ถ้าเกิดสถานะไม่ค่อยชัดเจนนั้นมีโอกาสว่าอาจจะมีโอกาสชัดเจนขึ้นนะในไม่กี่วันนี้ก็ได้โอ้นะ มีความคืบหน้ามีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตรอบด้านการงานการเงินธุรกิจความรักนะมีโอกาสว่ามันจะมีความคืบหน้ามันจะมีโอกาสที่ ความสัมพันธ์ความรักความอุดมสมบูรณ์จะเกิดแก่ดวงชะตาของคุณนะคะมันจะมีความคืบหน้ามันมีความเติบโตนะในรอบด้านนะการงานเติบโตขึ้นธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากขึ้นการเงินมีพอกพูนเพิ่มพูนมากขึ้นมีกำไรมีผลกำไรนะได้รับดอกเบี้ยอะไรต่างๆนะคะมีการเงินที่เพิ่มพูนพอกพูนนะแล้วก็ในเรื่องของความรักก็มีความคืบหน้านะคะชอบใครอยู่มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์มีความคืบหน้าในความสัมพันธ์นะไม่ชัดเจนก็อาจจะชัดเจนมากขึ้นนะหรือถ้าเกิดว่าคบหากันอยู่นะก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้มีความก้าวหน้าคืบหน้าในความสัมพันธ์อาจจะมีโอกาสที่จะได้แพลนในเรื่องของแต่งงานหรือการเป็นครอบครัวนะใครหวังลูกอาจจะได้ลูกก็ได้ในช่วงเวลานี้นะมีความอุดมสมบูรณ์ในดวงชะตาในรอบด้านนั่นเองโอ้นะ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ